วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เป็นวรรณคดีขนาดยาวที่สำคัญของไทย มีต้นเค้ามาจากมหากาพย์รามายณะของอินเดีย โดยฉบับที่ถือว่าเป็นมาตรฐานและสมบูรณ์ที่สุด คือ ฉบับรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งทรงโปรดให้กวีในราชสำนักเรียบเรียงขึ้นใหม่จากบทละครในสมัยอยุธยา รามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หนึ่ง มีทั้งหมด สี่พันสามร้อยยี่สิบ พระบาท บทกลอน ตอนที่มินกำเนิดพระราม คือเรื่องมันเริ่มจากแบบนี้ เมื่อก่อนมียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าทัศขัน <coughs> เป็นราชายักษ์แห่งกรุงลงกา มันเก่งมาก มีสิบหน้ายี่สิบมือ ได้พรจากพระพระพรหมว่า ไม่มีเทพอสูรหรือมนุษย์หน้าไหนจะฆ่ามันได้ ถ้าไม่ใช่อมนุษย์ มันก็เลยอาละวาดใหญ่เลย ไปกวนพวกฤาษีพราหมณ์เทวดาบนสวรรค์ก็ยังไม่เว้น เทวดาทนไม่ไหว ก็พากันไปฟ้อง พระอิศวร ว่าช่วยด้วย ทัดกันบ้าอำนาจเกินไปแล้ว พระอิศวรเลยเรียกประชุมเทพทั้งหลาย แล้วก็ตัดสินใจว่าต้องให้พระนารายณ์อวตารลงไปจัดการ พระนารายณ์จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ทีนี้พระนารายณ์ก็บอกว่า โอเค จะลงไปปราบทัพซอดกันให้ แต่จะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งพระองค์เลือกจะเกิดเป็นโอรสของพระเท้าทัศโรธแห่งกรุงอโยธยา อารอนประมาณเมืองหลวงของโลกมนุษย์ตอนนั้น พระเท้าถอดใหญ่ลูกม้า ทีนี้ฝั่งมนุษย์ พระเท้าทศรถเองก็มีปัญหาหนักใจอยู่ คือมีเมียตั้งสามคน แต่ว่าไม่มีลูกสักคน ท่านก็อยากมีทายาทไว้สืบราชวงศ์ เลยไปทำพิธีขอลูกจากเทพเจ้า ผลก็คือเทพประทาน ข้าวทิพย์มาให้สามปัน ให้เอาไปให้มเหสีทั้งสามกิน แล้วก็จะได้โอรสคำชื่อเวนกำเนิดสี่เจ้าชาย พระเท้าทศรถก็แบ่งข้าวทิพย์ให้สาวเมียกินอย่างยุติธรรม นางเกาสลาว กินปันใหญ่ได้ลูกชื่อพระราม นางสมุทรเทวี ได้ลูกแฝดคือพระลักษมณ์กับพระสัตรุดนางโกยสุริโภได้ลูกชื่อพระพรตทั้งสี่คนโตมาด้วยกันเลย เหมือนพี่น้องแท้ถึงจะคนละแม่ แต่ก็รักกันดีมาก ลักษณะของพระโอรสแต่ละองค์ พระรามเป็นพี่ใหญ่หล่อแต่ใจดีฉลาดมาก และมีคุณธรรมสูงสุด พระลักษมณ์เป็นน้องแฝดของพระสัตรุดที่หวงที่สุด รักพี่แบบสุดหัวใจพระพรตเรียบร้อยเป็นคนใจเย็นและค่อนข้างสุขุม พระสัตตุเงียบแอบแต่ฉลาดเป็นนักวางแผน พอเติบโตขึ้นมาเจ้าชายทั้งเซก็ถูกส่งไปเรียนกับซีอีเรียนทั้งศิลปะการใช้อาวุธยุทธวิธีและธรรมะ พอเรียนจบก็กลับมาประจำราชสำนักเป็นที่รักที่รักของชาวเมืองทุกคน โดยเฉพาะพระรามที่คนรักมาก นิสัยดี มีเมตตาและไม่ถือตัวเลยที่สอง ทัศกันลักนางสีดา ชื่ออดูสปอย แต่เรื่องราวเบื้องหลังนี่ดราม่าหนัก เริ่มจากความรักของพระรามกับนางสีดา หลังจากเจ้าชายทั้งสี่โตขึ้น พระท้าวทศรถก็อยากให้พระรามมีคู่ เลยพาไปร่วมงานสวาหะของพญาชนก ที่มีลูกสาวคนงามชื่อนางสีดาพระยาชนก ตั้งกฎไว้ว่าใครยกสนพระศิวะขึ้นได้ จะได้แต่งงานกับนางสีดา แน่นอนว่าคนที่ยกได้ก็คือพระรามแบบไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะ เทพส่งมาโดยแท้ พระรามกับนางสีดาแต่งงานกัน ท่ามกลางความชื่นมื่นของประชาชน แต่อยู่ดีก็มีดราม่าครอบครัว ท้าวทศรถเตรียมจะสละราชบัลลังก์ให้พระรามขึ้นครอง แต่ดันมีนางไกอีแม่ของพระพรตซึ่งเคยช่วยชีวิตพระท้าวทศรถไว้เลยมีสิทธิ์ขอพรสองข้อ แล้วเธอดันขอว่าหนึ่งให้พระพรตขึ้นครองราชแทนสอง ให้เนรเทศพระรามไปอยู่ป่าสิบสี่ปีพระท้าวทศรถช็อกมาก เพราะรักพระรามที่สุด แต่ก็พูดแล้วต้องรักษาคำพระรามเองก็ไม่โกรธไม่ว่าใครเลยนะ กลับยอมไปอยู่ป่าแบบเต็มใจ นางสีดาก็ขอตามสามีไปด้วย และพระลักษมณ์ก็ขอตามไปด้วยเหมือนกัน เพราะรักพี่มาก ชีวิตในป่าและการเฝ้านางสีดา ทั้งสามใช้ชีวิตในป่าอย่างสงบสุข จนมาวันหนึ่ง มีนางยักษ์ชื่อว่านางสูซีหรือสุรมันคา มาเจอพระรามเข้าก็ตกหลุมรักทันที แต่พระรามไม่สนใจ เธอเลยพยายามจะจับพระราม พระรามปฏิเสธแบบสุภาพ แต่นางสูซีไม่ยอม พระลักษมณ์เลยใช้ธนูจัดการให้พิการ นางสูซีโกรธมาก เลยไปฟ้องพี่ชายของเธอ ซึ่งก็คือทัศกันได้ยินเรื่องก็ของขึ้นทันที ตอนแรกทัศกันก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แต่พอนางสุรสีเล่าเสร็จมีนางยักษ์อีกคนชื่อกาลนางยักษ์ซี เสื่อมเข้าไปว่า พระรามมีเมียชื่อนางสีดา สวยมากกหน้าตาดีจนเทพยังต้องเหี่ยวมอง เท่านั้นแหละ ทัศกันลืมไปเลยว่าตัวเองมีเมียอยู่แล้วเป็นสิบ คิดจะลักพานางสีดาไปเป็นเมียตัวเองทันทีที่ แผนการลักพาตัวเริ่มขึ้น ทัศกันวางแผนกับน้องชาย ชื่อควอนกับตรีชาติ ว่าจะล่อพระรามกับพระลักษมณ์ให้ออกห่างห่างจากนางสีดา แล้วจะลงมือจับตัวไป ทัศกันแปลงกายเป็นเนียสี มาหลอกล่อให้พระรามออกไปยิงกวางทองปลอมที่เขาสร้างขึ้นเป็นมายา แล้วพระลักษมณ์ก็ถูกหลอกให้ทุ่มพระให้ไปช่วยพระรามทิ้งนางสีดาไว้คนเดียว พอจังหวะนี้แหละ ทศกัณฐ์ก็แปลงกายเป็นพราหมณ์แก่เดินถือไม้เท้าเข้ามา แล้วหลอกนางสีดาให้ก้าวข้ามเส้นวงเวทที่พระลักษมณ์ขีดไว้ พอก้าวข้ามปุ๊บทศกัณฐ์ก็กลับร่างเป็นยักษ์ตัวใหญ่ แล้วจับนางสีดาไปลงกาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย จบน่าติดตามมาก พระรามจะทำยังไงต่อ พอกลับมาพระรามกับพระลักษมณ์ไม่เจอนางสีดาก็เสียใจมาก และเริ่มออกเดินทางตามหานางสีดาทั่วป่า จนเริ่มไปเจอกับตัวละครใหม่ อย่างหนุมาน พี่เพก และฝูงลิงวาน แต่เดี๋ยวเรื่องนั้นไว้ตอนนะ สรุปแบบเพื่อนโม พระรามแต่งงานกับนางสีดาอย่างหล่อ ดราม่าครอบครัวทำให้ต้องหนีเข้าป่า ทศกัณฐ์หื่นเห็นว่าสีดาสวย เลยใช้แผนสกปอกลักพาตัวไป คราวนี้เราจะเล่าตอนที่สามพระรามตามหานางสีดา แบบเต็มเนื้อเรื่องละเอียดจัดเต็ม ไม่มีสรุปท้ายเหมือนนั่งฟังแบบเล่มต่อเล่มเลย เตรียมใจไว้เลยนะ เพราะตอนนี้ถือเป็นหนึ่งในตอนที่ในตอนที่มีสีสันมากที่สุดของรามเกียรติเลยล่ะ ตอนที่สามพระรามตามหานางสีดา เริ่มที่ความสรา พระรามสูญเสียคนรัก หลังจากทศกัณฐ์ลักพานางสีดาไป พระรามกับพระลักษมณ์กลับมาถึงอาสรมแล้ว ไม่เจอนางสีดาก็แทบเสียสติ พระรามตะโกนเรียกชื่อสีดา สีดา เดินวนไปมาในป่าหวังว่า นางจะแอบไปเดินเล่นหรือหลงทางอยู่ไม่ไกลพระลักษมณ์เอง ก็รู้สึกผิด เพราะตัวเขาเป็นคนทิ้งนางไว้ตามขอของพระรามทั้งสอง เดินหานางสีดาไปทั่วป่าตลอดเวลา ไม่กินไม่นอนจนแทบหมดแรง เจอชปาลีและลิงเฝ้าภูเขา ระหว่างเดินพระรามกับพระลักษมณ์ได้พบกับลิงชื่อชปาลี ผู้เฝ้าภูเขารูปงาเดียว เขาบอกว่าได้เห็นยักษ์หน้าดำสิบหน้ายี่สิบแขนบินผ่านหน้างาม ผู้หนึ่งข้ามฟ้าไปพระรามเริ่มแน่ใจแล้วว่าต้องเป็นทศกัณฐ์ไหม จึงมุ่งหน้าต่อไปสู่แดนใต้ผาหิมพานต์เจอกับกิริเม ยักษ์เฝ้าประตูเมืองขิดขิน ทั้งสองเห็นเดินมาถึงเขาใหญ่แห่งหนึ่ง แล้วได้พบกับยักษ์เฝ้าประตูชื่อกิริเมซึ่งมีมีร่างสูงใหญ่สีม่วง มีเขาและคอยขวางไม่ให้ใครผ่านเข้าเขตเมืองวานรานเกิดการต่อสู้ระหว่างพระรามกับยักษ์กิริเม พระรามยิงซอนพระมาซอดปรักลงได้ และนั่นเองทำให้สุครีพกับเหล่าวานรู้ว่า นี่คือพระรามตามคำพยากรณ์พบสุครีพเจ้าลิง ผู้ถูกเนรเทศ พระรามและพระลักษมณ์ได้พบกับสุครีพเจ้าชายลิง ที่กำลังหนีการไล่ล่าจากพี่ชายชื่อพาลี ที่แย่งราชสมบัติไป สุครีพพาพระรามไปยังถ้ำหลบภัย แล้วเปิดใจว่าตนอยากได้เมืองคืน แต่สู้พี่ชายไม่ได้ พระรามเห็นว่าถ้าได้ลิงเป็นพวกจะช่วยตามหานางสีดาได้ จึงให้คำมั่นว่าจะช่วยกำจัดพาลีให้ ถ้าสุครีพช่วยหาสีดาให้ด้วย สุครีพตกลงทันที การต่อสู้ของพี่น้องลิง พระรามเข้าพลี เพื่อพิสูจน์ฝีมือพระรามแอบไปซุ่มข้างถ้ำแล้วให้สุครีพเข้าไปท้าสู้กับพลี ตอนแรกพระรามยังไม่กล้ายิง เพราะพี่น้องลิงสองตัวหน้าตาเหมือนกันมาก แต่รอบสองสุครีพติดพวงมาลัยดอกไม้ไว้พระรามจึงสามารถแยกออกและยิงศรใส่พาลีได้ ศรของพระรามแรงมาก พุ่งทะลุอกพาลีจนถึงแก่ความตาย ก่อนเสียใจพาลีต่อว่าพระรามว่า มาฆ่าในศึกศึกที่ไม่เกี่ยวกับตัว แต่พระรามตอบมีเหตุผลว่าข้าคือองค์อวตารแห่งพระนารายณ์เพื่อกำจัดอธรรม พาลีเป็นผู้นอกธรรม แย่งเมียพี่ชายจึงสมควรแล้ว พาลีรับฟังและสิ้นใจอย่างสงบ สุครีพได้ครองเมืองตั้งหน่วยค้นหาสีดา เมื่อสุครีพได้ขึ้นครองเมืองขีดขิน เขาแต่งตั้งกองกำลังวานนับแสน กระจายกำลังออกเป็นสี่ทิศเพื่อออกตามหานางสีดา ในทีมที่ไปทิศใต้ มีลิงชื่อหนุมานเป็นหัวหน้าทีม นี่แหละ พระเอกเบอร์สองของเรื่องที่ทุกคนรอคอย หนุมานพบพิเภกและรู้ความจริงว่าสีดาอยู่ที่ลงกา ในระหว่างตามหาหนุมานได้พบกับเพียกน้องชายของทัสกันที่เป็นยักษ์ฝ่ายธรรมะ เพียกเคียเพกแอบไม่พอใจการกระทำของพี่ชาย จึงแอบบอกหนุมานว่า นางสีดาถูกขังอยู่ที่สวนอาในกรุงลงกา และยังแนะทางลัดและมอบพาวขาวสาร พร้อมยันให้หนุมานไปข้ามทะเล หนุมานข้ามสมุทรฉากในตำนาน หนุมานขยายร่างใหญ่เท่าภูเขาตั้งท่าบนยอดเขา แล้วกระโดดทีเดียวข้ามทะเลนับร้อยโยชน์ระหว่างทางเจออสูรทะเลหลายตน ทั้งนางเงือก อสูรนางวารีสุนอสูรที่พยายามจะกินหนุมาน แต่หนุมานใช้ทั้งปัญญาและกำลังจัดการทุกตนได้หมด เข้าเมืองลงกาแบบสายลับเจอนางสีดา หนุมานแปลงร่างเป็นลิงธรรมดา แอบเข้าเมืองได้ แล้วตามหาจนเจอนางสีดา นั่งอยู่ใต้ต้นอโศกในสวน สีดาสรามาก ไม่กินไม่นอนน้ำตานองหน้า เพราะรู้ไม่ว่าพระรามจะตามมาหรือไม่ หนุมานแสดงตัวว่ามาจากพระราม พร้อมแสดงแหวนให้ดู นางสีดาดีใจมาก ถึงกับร้องไห้ และมอบเกศา และข้อความลับให้หนุมานกลับไปบอกพระราม หนุมานแผลงวิทย์เผากรุงลงกา ก่อนกลับหนุมานไม่อยากกลับแบบเงียบเลย โชว์เหนืออีกครั้ง โดยเข้าไปป่วนวังของทัศกัน กระโดดขึ้นยอดปราสาท สู้กับยักษ์เป็นร้อยตน ถูกจับได้ แต่ไม่กลัว ทัศกันสั่งเผา หนุมานกลับใช้ไฟนั้นเผาวังทัศกันยับเยียนแทน ลงกาไฟลุกทั้งเมืองยักษ์แตกตื่น หนุมานหัวเราะลั่น ข้ามทะเลกลับไปหาพระราม กลับมารายงานพระราม เมื่อถึงฝั่งพระรามได้ฟังรายงานจากหนุมาน ก็น้ำตาซึม รีบรวบรวมทัพเพื่อเตรียมบุกกรุงลงกา พระรามสาบานว่าจะจะทวงคืนเมียให้ได้ และล้างอธรรมให้สิ้น พระรามเริ่มเห็นทางแล้วว่านางสีดาอยู่ที่ไหน และตอนต่อไปจะเป็นสงครามที่ทั้งอลังการและดุเดือดมาก มาต่อกันที่ตอนที่ สี่ แบบเต็มๆกับตอนที่ว่ากันว่ามันที่สุดของเรื่องรามเกียรติ์ลิงเลยก็ว่าได้ เตรียมรับมือกับศึกสงครามระหว่างทัพลิงกับทัพยักษ์ที่ดุเดือดที่สุด ตอนที่ สี่ สงครามกรุงลงกา พระรามประกาศศึก หลังจากได้รับข่าวจากหนุมานว่านางสีดาถูกขังอยู่ในสวนอาร์ตนันกรุงลงกา พระรามก็ไม่รอช้า สั่งการให้สุครีระดมพลลิงจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งลิงใหญ่ ลิงเล็ก ลิงเผือก ลิงดำ นับเป็นแสนล้านตัว ทัพพระรามเคลื่อนพลมายังชายฝั่งตรงข้ามเกาะลงกา เพื่อเตรียมสร้างสะพานข้ามสมุทร เพราะลงกาเป็นเมืองลอยเก่าอยู่กลางทะเลลึก สร้างสะพานข้ามสมุทร สะพานพระราม พระรามสั่งให้หนุมานเป็นแม่งาน รวมกับช่างฝีมือลิงชื่อนิลพัทและองคต เหล่าลิงช่วยกันแบกหินก้อนมหึมาโยนใส่ทะเล ปาฏิหาริย์คือหินลอยน้ำได้ เพราะเขียนชื่อพระรามลงไปก่อน สะพานค่อยๆถูกสร้างเป็นเส้นทางยาวข้ามทะเลจากฝั่งสู่เกาะลงกา เรียกกันในภายหลังว่าสะพานพระราม หรือที่ฝรั่งรู้จักว่า Rama's Bridge พระรามตั้งค่ายยกพลเข้าประชิดลงกา เมื่อสะพานเสร็จทัพพระรามเคลื่อนพลเข้าเก่าลงตั้งค่ายหน้ากรุงลงกา เมืองลงกางั้นเหรอ ไม่ธรรมดาเลย เป็นเมืองลอยอยู่กลางสมุทรล้อมด้วยภูเขาหิน เหล็กทองคำ มียักษ์เฝ้าป้อมและประตูรอบเมืองแข็งแกร่งสุด ทัพกันรู้ว่าพระรามมาแล้วก็ยิ่งโกรธ แต่ก็ไม่ยอมคืนสีดา พี่เพกออกจากเมือง สร้างดราม่าพี่เพกพี่น้องของทศกัณฐ์ที่เป็นยักษ์ฝ่ายธรรมะ พยายามเตือนพี่ว่าให้คืนนางสีดาเถิดอย่าสร้างเวรสร้างกรรม แต่ทศกัณฐ์หัวแข็งไล่พี่เพกออกจากเมือง พี่เพกเลยมาอยู่ฝ่ายพระราม กลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของฝ่ายธรรมะ บอกข้อมูลลับมากเกี่ยวกับกองทัพยักษ์กับลิงปะทะกัน สงครามเริ่มต้นแบบจัดเต็ม ลิงปะทะยักษ์ทุกวัน บางวันพระรามรบเอง บางวันให้ทัพลิงออกหน้า มีแม่ทัพยักษ์ออกมาแบบวันละตน เช่น อินทชิต ลูกของทศกัณฐ์กุมภกัน วิรุณมุข อสกรันตรีเสียน และอีกมากมาย ฝ่ายลิงก็มีแม่ทัพเด่นๆ อย่างนุมาน ลิงขาวมหาเทพ ลุยเก แปลงกายได้ เจ้าเมืองขินขิน ลูกเพก ลิงช้าง ลูกพาลีผู้มีพลังเหนือธรรมดา ศึกอินทชิต แม่ทัพยักษ์ที่เก่งที่สุด อินทชิต ลูกชายของทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่ได้รับรู้ว่าจะไม่มีใครเข้าได้ ถ้ายังไม่ได้บูชาอัคนีเทพสำเร็จ เขาเก่งขนาดเสกพระเวทอินทชิต ได้ยิงสรวุธวิเศษทำให้พระรามกับพระลักษมณ์หมดสติทั้งคู่ ลิงตกใจสุด หนุมานจึงเหาขึ้นสู่รันไปขอน้ำทิพย์จากพระอินทร์มารักษาพระรามให้ฟื้นคืนกลับมา หลังจากนั้นพระลักษมณ์จึงออกรบเองปะทะกับอินชิตจนถึงตาย พระลักษมณ์ฆ่าอินชิตได้ในฉากที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมหาศึก ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรามเกียรติ์ ทศกัณฐ์โกรธถึงขีดสุด ออกรบเอง เมื่อลูกชายตายทศกัณฐ์ก็ตบตบหัวโกจันไม่เหลือใจแล้วเขาใส่ชุดเกราะวิเศษขึ้นรถม้าทอง พร้อมคทาและศรเทพ การต่อสู้ระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์เริ่มขึ้นกลางสนามรบท่ามกลางเสียงสนเสียงระเบิดฟ้าผ่าศรพระรามกับศรทศกัณฐ์ชนกันเกิดเพียงฟ้าผ่าแผ่นดินสั่นฝ่ายลิงกับยักษ์ยืนดูแบบกลั้นหายใจ ศึกสุดท้าย ศรพรหมาสตร์ทศกัณฐ์มีร่างกายอันอมตะเพราะหัวใจไม่อยู่ในตัว พี่เพกบอกพระรามว่าต้องใช้ศรพรหมาสตร์ และยิงตรงหัวใจที่ซ่อนอยู่ในกล่องแก้ว ใต้แท่นศิลาบูชาลับในวัง หนุมานแปลงกายแอบเข้าไปวัง ขโมยกล่องแก้วออกมาได้ พระรามตั้งจิตบูชาพระพรหมแล้วจึงขึ้นศรพรหมาสตร์ยิงไปยังหัวใจของทศกัณฐ์ พอศรโดนหัวใจแหลกกระจาย ร่างทศกัณฐ์ก็ล้มลงสิ้นใจทันที เสียงโห่ร้องดังกระหึ่มฝ่ายยักษ์แตกพ่าย ลิงเฮลัน จบศึกพระรามได้นางสีดาคืน หลังสงครามสงบ พระรามให้นางสีดาพิสูจน์ตนด้วยการเดินผ่านกองไฟ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ นางสีดาผ่านได้โดยไม่ถูกไฟไหม้ แสดงว่าใจมั่นคงต่อพระรามเสมอ สุดท้ายพระรามจึงพานางสีดากลับเมืองอโยธยา พร้อมทัพวานรและได้ครองราชย์อย่างสงบสุข จบบริบูรณ์ของสงครามกรุงลงกา ตอนที่สี่นี่โคตรมันใช่ไหมล่ะ มีทั้งศึกมิตรภาพกลยุทธ์และการพลีชีพเพื่อเรื่องมันยังไม่จบนะ บอกได้เลยว่าซึ้งมาก มาต่อกันที่ตอนที่ห้าซึ่งเป็นบทสรุปของชีวิตพระรามกับนางสีดา เป็นตอนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความรัก ความเสียสละ และบททดสอบสุดท้าย ที่ทำให้เรื่องรามเกียรติ์สมบูรณ์แบบ ทั้งในฐานะมหากาพย์และวรรณกรรมแห่งศีลธรรม ตอนที่ห้าพระรามคืนกรุงอโยธยา และบทสรุปของนางสีดา พระรามกลับกรุงอโยธยา หลังจากรบชนะกรุงลงกา พระรามพานางสีดา พระลักษณ์พิเภก และกองทัพลิงกลับสู่เมืองอโยธยา โดยยานทิพย์ของพระอินทร์ชื่อว่ารถบุตรบก ที่อโยธยาพระพรต ที่รักษาบัลลังก์แทนก็รีบออกมาต้อนรับ ยอมถวายราชสมบัติคืนให้พระราม พระรามจึงขึ้นครองราช <laughs> เป็นพระมหากษัตริย์ แห่งกรุงอโยธยา มีพระลักษมณ์เป็นอุปราช มีนางสีดาเป็นพระมเหสี บ้านเมืองสงบสุข ประชาชนเปี่ยมสุข โลกเป็นธรรม กระแสคหา เสียงของประชาชนแม้จะสงบสุข แต่ข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัด มีคนกระซิบว่า นางสีดาเคยอยู่ในวังของทศกัณฐ์นานหลายเดือน จะยังบริสุทธิ์หรือไม่ พระรามซึ่งเป็นกษัตริย์ต้องตั้งอยู่ในธรรม ต้องแคร์ความรู้สึกของประชาชน แม้พระองค์จะเชื่อใจนางสีดา แต่ต้องเผชิญกับศีลธรรมอันลึกซึ้งระหว่างหน้าที่ของกษัตริย์กับหัวใจของสามี พระรามสั่งเนรเทศนางสีดา พระรามจำใจต้องสั่งให้นางสีดาออกจากพระนคร โดยให้พระลักษมณ์ไปส่งที่ป่าหิมพานต์ นางสีดาขณะตั้งคราม ไม่รู้เลยว่าเหตุใดพระรามจึงทอดทิ้ง แต่ก็ยอมรับโดยสงบ เพราะเข้าใจว่าหน้าที่ของพระรามยิ่งใหญ่กว่าความรักส่วนตัว พระลักษมณ์ร้องไห้ที่ต้องทิ้งพี่สะใภ้ผู้บริสุทธิ์กลางป่าแล้วกลับมาเงียบ นางสีดาในป่ากำเนิดพระลบกับพระมงกุฎ นางสีดาได้รับความช่วยเหลือจากฤาษีวาลมิกิให้พำนักอยู่ในอาสรม ต่อมาได้ให้กำเนิดพระลบและพระมงกุฎ ลูกฝาแฝดผู้เป็นโอรสของพระรามโดยสายเลือด สองพี่น้องเติบโตขึ้นในป่า โดยไม่รู้ว่าตนคือโอรสของพระราม แต่เรียนวิชาอาวุธทุกอย่างจากฤาษีผู้เป็นอาจารย์ จนเก่งกล้าเช่นพระรามในวัยหนุ่ม การประชันศร ลูกศิษย์วามิกกับกองทัพโอยยา วันหนึ่ง พระรามจัดพิธีบูชาศักดิ์สิทธิ์ในป่าใกล้อาสรม พระลบและพระมงกุฎเข้าใจผิด คิดว่าทหารบุกมาเผาป่า จึงออกไปสกัดทัพ กลายเป็นศึกระหว่างลูกกับพ่อ โดยไม่รู้ตัวพระลบยิงสนจนพระลักษมณ์หมดสติ พระรามเองยังตกตะลึงกับฝีมือเด็กสองคนนั้น จึงเรียกให้หยุด และสอบถามเมื่อวาลมิกิออกมาเฉลยว่า เด็กสองคนนั้นคือโอรสแท้ของพระรามและนางสีดา ทุกคนก็ตกใจสุดขีด พิธีพิสูจน์นางสีดาครั้งสุดท้าย พระรามดีใจที่ได้พบโอรส แต่ยังต้องการให้นางสีดาพิสูจน์ความบริสุทธิ์อย่างเปิดเผย เพื่อยืนยันต่อสาธารณชนพระอินทร์จัดพิธีกรรมกลางลานหลวง ให้นางสีดากล่าวคำสาบานว่า หากข้าบริสุทธิ์ใจต่อพระรามขอให้แผ่นดินจงรับข้ากลับไป เมื่อกล่าวจบพื้นดินก็แย่แค่แพร่ครณี ก็โผล่ขึ้นมารับนางสีดาเข้าสู่อ้อมอกแล้วปิดแผ่นดินลงเบื้องล่าง เป็นการจบบริบูรณ์ของนางสีดาอย่างสง่างาม และเป็นตำนาน บทสุดท้ายของพระราม พระรามทรงเสียใจเป็นที่สุด แต่เมื่อได้เห็นว่าแม้พระแม่ธรณียืนยันความบริสุทธิ์ของนางสีดา พระองค์ก็ไม่มีข้อข้องใจใดๆอีก เมื่อครองราชย์จนครบเมกแทมปี พระรามก็เสด็จกลับสู่สวรรค์ของพระนารายณ์ พระลบและพระมงกุฎได้สืบราชสมบัติต่อ เป็นธรรมราชาผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม เรื่องราวของรามเกียรติ์จบจบลงด้วยบทเรียนเรื่องหน้าที่ ความรักศีลธรรม และความเสียสละอย่างแท้จริง